มาฟังเรื่องประหารไอ้โคตรเหี้ยม สมศักดิ์ ฉั่วตระกูลในตอนจบกันต่อได้เลยครับ วันพฤหัสบดีที่สามมีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เครื่องบินของบริษัทเดินอากาศไทย เที่ยวบินที่ ที เอส สี่สองหนึ่ง ได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง ตำรวจได้นำตัวนายสมศักดิ์ลงจากเครื่องขึ้นรถสายตรวจ เพื่อเดินทางไปยังห้องประชุมใหญ่กองบัญชาการตำรวจนครบาล ถนนศรีอยุธยา เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ขบวนรถตำรวจเดินทางมาถึงที่หมาย ท่ามกลางผู้สื่อข่าวนับร้อยคนจากหลายสำนักรออยู่ ซึ่งนายสมศักดิ์ได้รับสมญานามใหม่ว่าไอ้โคตรโหดหรือไอ้โคตรเหี้ยม มีท่าทีสดชื่น คึกคัก ไม่มีท่าทางวิตกกังวล แต่งกายด้วยกางเกงลูกฟูกสีเขียว เสื้อเชิ้ตแขนสั้น สีเทาลายตาหมากรุก รองเท้าแตะสีแดง เมื่อเห็นช่างภาพถ่ายรูปก็พูดจาหยอกล้อว่า พี่จะถ่ายรูปผมต้องถ่ายให้หล่อๆหน่อยนะครับ แล้วเอ่ยปากขอยืมหวีจากนักข่าวคนหนึ่งมาหวีผม แล้วยืนตั้งท่าให้นักข่าวถ่ายรูปอีกครั้ง เสร็จแล้วจึงยอมเดินเข้าไปในห้องประชุมใหญ่ โดยมีพลตำรวจโทพิชิตมีปรีชา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีเสมอดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีสำนาวิทิตวรการ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือ นั่งรอสอบสวนฆาตกรโหดรายนี้อยู่ พลตำรวจโทพิชิตประเดิมถามนายสมศักดิ์หรือไอ้โคตรโหดว่า เดินทางมาเหนื่อยหรือไม่ นายสมศักดิ์ตอบว่าไม่เหนื่อย จากนั้นนายสมศักดิ์ก็ได้พูดเปิดเผยประวัติตนเองต่อหน้านายตำรวจและนักข่าวอีกครั้งว่า พ่อมีเมียหลายคน แม่มีลูกกับพ่อสามคน ตนเองเป็นคนกลาง จบมศสามจากโรงเรียนในต่างจังหวัด แล้วเข้ามาฝึกงานเป็นช่างฟิตอยู่ในกรุงเทพ แม่ของตนเป็นญาติห่างๆของนางกระแสย่าของผู้เสียชีวิต ตนเองเรียกนางกระแสว่าป้าแส ในวันเกิดเหตุตั้งใจจะไปหานางกระแส เพื่อขอร้องให้พูดถึงเรื่องที่กล่าวหาตนจนถูกตำรวจจับ และถูกศาลตัดสินปล่อยตัว เพราะไม่มีความผิด ก่อนหน้าเกิดเหตุตนไปหาเมียคนที่สอง ซึ่งมีลูกด้วยกันสองคนในตัวเมืองนครศรีธรรมราช เมื่อกลับเข้ากรุงเทพได้ตั้งใจไปพูดกับป้าแส แต่ได้ไปกินเหล้าที่บ้านเพื่อนในตอกบวรรังสีหลังไปรษณีย์ราชดำเนิน และได้มีการสูบกัญชากันด้วย จนกระทั่งเมาจึงออกมาจากบ้านเพื่อน โดยพกเอามีดยำกัญชาเล่มที่ใช้ก่อเหตุใส่ในถุงกระดาษมาด้วย เมื่อตนเคาะประตูเรียกคนในบ้าน นางสาวสิริลักษณ์ก็เดินมาเปิดประตู พร้อมกับพูดขับไล่ตนว่า แกมาทำไม บ้านนี้ไม่ต้อนรับแกแล้ว นอกจากพูดขับไล่แล้ว นางสาวศิริลักษณ์ยังมองอย่างเหยียดหยามตั้งแต่หัวจดเท้า ทำให้ทนโมโหไม่ได้ บวกกับความเมาจึงชักมีดออกจากถุง แล้วปาดคอนางสาวศิริลักษณ์อย่างแรง จนหญิงสาวเซชลาไปล้มฟุบอยู่หน้าตู้เย็น ตนจึงปิดประตูบ้านแล้วตามเข้าไปปาดซ้ำจนเสียชีวิต ขณะที่เตรียมจะหลบหนีก็มีเสียงไขกุญแจประตูบ้าน เห็นนางสาวลุงละวีเดินเข้ามา จึงดึงมือกระชากตัวเข้ามาในบ้าน หญิงสาวส่งเสียงร้องวีดดังลั่น จึงใช้มือซ้ายค้ำคอไว้เพื่อไม่ให้ร้อง จนเซมาที่โซฟา แล้วใช้มีดเล่มเดิมจัดการกับนางสาวลุงละวี จนล้มลงไปกองกับพื้น แล้วแทงซ้ำจนเสียชีวิต ใกล้กับศพของพี่สาว ขณะก่อเหตุได้แทงพลาดถูกนิ้วก้อยและซอกกลางระหว่างนิ้วชี้นิ้วกลางของตนเอง จนเป็นแผลเวอะเลือดไหลโชก จากนั้นจึงคิดหนี แต่ไม่มีเงินเหลือติดตัวแม้แต่บาทเดียว จึงลงมือค้นหาทรัพย์สินในบ้านชั้นล่างแต่ไม่พบ ตนหันมาปลดสร้อยสองเส้นจากร่างของหญิงสาว และแหวนหนึ่งวงจากในกระเป๋าถือ โดยทำให้ดูเหมือนว่าถูกคนร้ายบุกเข้ามาชิงทรัพย์ ระหว่างที่เดินออกมาจากบ้านที่เกิดเหตุ ได้สวนกับญาติของเหยื่อ จึงก้มหน้าเอามือปิดไว้ไม่ให้เห็น แล้วขึ้นแท็กซี่หลบหนีไปบ้านเพื่อน ชื่อภูนศักดิ์ที่บางกระบือ วานให้เอาของที่ได้มาไปจำนำ ได้เงินมาสามร้อยห้าสิบบาท เดินทางไปบ้านนางซะเมียเก่าที่สามเสน วานให้ไปซื้อยาและผ้าพันแผลมาให้ เสร็จแล้วไปซื้อตั๋วรถทัวร์ลงใต้ในราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาท เดินทางไปนครศรีธรรมราชในคืนนั้นเลย เข้าพักที่โรงแรมลิตเติ้ลโฮมหนึ่งคืน รุ่งเช้าอ่านข่าวเจอเรื่องของตนเอง เห็นว่าเป็นข่าวคึกโครมมาก รู้สึกตกใจ รีบเดินทางไปหาเมียอีกคน ให้พาไปที่ปัตตานี เพื่อหลบหนีไปประเทศมาเลเซีย โดยไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่พูดภาษายาวีได้ พาข้ามไปรัฐกาลันตัน เช่าหอพักอิสลามามาฮะ นอนอยู่กับเมีย โดยที่เมียไม่รู้ว่าตนไปก่อเหตุร้ายมา ระหว่างอยู่ที่หอพัก นอนคิดไปว่าการกระทำของตนนั้นมันไม่สมควรเลย เพราะถึงแม้ตนจะโกรธป้า แต่เขาทั้งสองคนไม่รู้เรื่องด้วย ดังนั้นตนจึงตัดสินใจเล่าเรื่องให้เมียฟัง และบอกให้เมียหาทางให้เข้ามอบตัวกับตำรวจ เพราะคิดว่าถ้าหนีต่อไปก็คงจะไม่รอด ตำรวจจะต้องตามจับจนได้ และอาจจะถูกประหารชีวิต ถ้าเข้ามอบตัวยังมีโอกาสได้ลดโทษ ติดคุกดีกว่า เพราะยังมีโอกาสเห็นหน้าลูกเมียที่ไปเยี่ยมได้ เมื่อบอกความจริงกับเมียแล้ว ได้พาการเดินทางกลับเข้ามายังฝั่งไทย เพื่อหาลู่ทางเข้ามอบตัวกับตำรวจ ระหว่างที่จะผ่านด่านข้ามเขต เห็นสารวัตรชลพัฒน์ซึ่งตนรู้จักดียืนรออยู่ พร้อมกับตำรวจอีกหลายนาย ซึ่งต่างคุ้นหน้าตนทั้งสิ้น จึงเดินเข้าไปให้สวมกุญแจมือแต่โดยดี หลังการสอบสวนเสร็จสิ้นตำรวจนำตัวนายสมศักดิ์ไปทำแผลที่มือที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วนำตัวไปคุมขังที่สน.ชนะสงครามท้องที่เกิดเหตุ เมื่อชาวบางลำพูรู้ข่าวว่าจับตัวฆาตกรได้แล้วก็พากันแห่มารอที่โรงพักประมาณสามร้อยคนเศษ เมื่อตำรวจนำตัวนายสมศักดิ์มาถึงสน.ชนะสงครามมีชาวบ้านหลายคนพยายามฝ่าแผงกั้นเข้าไปให้ถึงตัวฆาตกร ตำรวจต้องป้องกันอย่างเต็มที่เมื่อฝ่าตำรวจเข้าไปไม่ได้ก็พากันส่งเสียงโห่ฮาและสาปแช่งนายสมศักดิ์อย่างเซ็งแซ่ ตำรวจนำตัวนายสมศักดิ์แยกขังไว้คนเดียวทำให้นายสมศักดิ์เปลี่ยนสภาพจากฮึกเหิมเป็นหวาดผวาอย่างเห็นได้ชัด นายสมศักดิ์ขอร้องให้จัดตำรวจมานอนเป็นเพื่อนในห้องขังเพราะเชื่อว่าวิญญาณของสองพี่น้องต้องมาหลอกหลอนตนเองแน่ทางโรงพักจึงจัดจ่าสิบตำรวจชูชัยม้วนทองเข้าไปอยู่เป็นเพื่อน และจัดตำรวจนอกเครื่องแบบอีกสองนายคอยระวังนายสมศักดิ์ไม่ให้คิดสั้น วันศุกร์ที่สี่มีนาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณเก้านาฬิกาเศษ ตำรวจนำตัวนายสมศักดิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างที่เกิดเหตุท่ามกลางการคุ้มกันของตำรวจอย่างแน่นหนา เนื่องจากมีข่าวว่าญาติของผู้เสียชีวิตเตรียมที่จะรุมประชาทัณฑ์ผู้ต้องหากันไว้แล้ว ตำรวจนำแผงกั้นไปกันประชาชนตั้งแต่ปากซอยบ้านซึ่งเป็นซอยแคบคดเคี้ยวหลายจุด นายสมศักดิ์ถูกใส่กุญแจมือถึงสามคู่พันธนาการไว้อย่างแน่นหนามีตำรวจคอยคุ้มกันสองคันรถ นายสมศักดิ์บอกว่าตลอดทั้งคืนก่อนทำแผนตนนอนไม่ค่อยหลับเพราะพอหลับตาจะเห็นแต่ภาพตอนที่ก่อเหตุจนนอนไม่ได้ที่ทำไปเพราะอารมณ์โกรธเพียงชั่ววูบเท่านั้นไม่เคยคิดที่จะฆ่าใครมาก่อนหลังก่อเหตุร้ายแล้วคิดตลอดเวลาที่จะเข้ามอบตัวกับตำรวจแต่ถูกจับตัวได้เสียก่อนจึงยอมรับสารภาพแต่โดยดีด้วยความสำนึกผิดและเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินคดี ก่อนการทำแผนพ่อของหญิงสาวผู้ตายและญาติได้ขอร้องตำรวจเข้าร่วมดูการทำแผนในครั้งนี้แต่ตำรวจไม่ยอมเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นโดยขอร้องให้บรรดาญาติจำนวนมากที่ไปคอยอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุพากันออกจากบ้านให้หมดก่อนนำตัวผู้ต้องหาเข้าไปทำแผนท่ามกลางความไม่พอใจของญาติผู้เสียชีวิต ภายในบ้านที่เกิดเหตุตำรวจอนุญาตให้สื่อต่างๆเข้าถ่ายภาพตอนทำแผนโหดได้โดยให้จ่าสิบตำรวจหญิงกาญจนาแสงชะตาและสิบตำรวจเอกหญิงวนิดาทองปุยแสดงเป็นหญิงสาวเหยื่อของนายสมศักดิ์ การทำแผนเริ่มตั้งแต่นายสมศักดิ์เดินเข้าไปในซอยถึงประตูบ้านได้เคาะเรียกคนในบ้านซึ่งมีนางสาวศิริลักษณ์อยู่เพราะบ้านคนเดียว เมื่อนางสาวศิริลักษณ์เปิดประตูแล้วถามว่ามาทำไมนายสมศักดิ์บอกว่าจะมาพบนางกระแส และถูกนางสาวศิริลักษณ์ไล่ให้กลับไปโดยบอกว่านางกระแสไม่อยู่ นายสมศักดิ์อ้างว่าถูกนางสาวศิริลักษณ์ดูถูกจนเลือดขึ้นหน้าจึงได้ชักมีดออกมาจากถุงกระดาษทำร้ายจนนางสาวศิริลักษณ์มีบาดแผลฉกรรจ์ที่คอวิ่งไปล้มลงขาดใจตายอยู่หน้าโซฟาห้องชั้นล่าง ในขณะที่นายสมศักดิ์กำลังล้างเลือดออกจากมือ นางสาวรุ่งระวีกลับจากมหาวิทยาลัยไขกุญแจเข้าบ้าน นายสมศักดิ์ซึ่งแอบอยู่ข้างประตูได้กระชากคอเสื้อนางสาวรุ่งระวีแล้วใช้มีดแทงหน้าอกสองครั้งแล้วลากร่างนางสาวรุ่งระวีไปฟุบอยู่ใกล้ศพพี่สาวนายสมศักดิ์ใช้มีดปาดซ้ำจนลึกถึงหลอดลมของนางสาวรุ่งระวี เมื่อแน่ใจว่าตายสนิทแน่จึงรื้อค้นหาทรัพย์สินเพื่อใช้เป็นทุนหลบหนีและให้ดูเหมือนถูกคนร้ายบุกเข้ามาชิงทรัพย์แล้วฆ่าปิดปากเหยื่อ ระหว่างที่นายสมศักดิ์จะออกจากบ้านที่เกิดเหตุนางสมนและนางสาวสาวคนได้มาหานางกระแสที่บ้านจึงสวนกับนายสมศักดิ์ที่หน้าประตูบ้านซึ่งนายสมศักดิ์แสดงอาการพิรุธด้วยการก้มหน้าและยกมือขึ้นปิดบังใบหน้าโดยที่มือมีแผลจากมีดเลือดไหลโชกรีบเดินหนีหายไปทำให้นางสมนและนางสาวคนรีบเข้าไปดูในบ้านจึงพบศพของสองพี่น้องที่ห้องรับแขก การทำแผนครั้งนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วตำรวจรีบนำตัวนายสมศักดิ์กลับโรงพักโดยมีพ่อและญาติของหญิงสาวผู้เสียชีวิตตามไปที่สน.ชนะสงคราม พ่อของหญิงสาวเข้าไปเกาะลูกกรงห้องขังจ้องหน้านายสมศักดิ์ด้วยความเครียดแค้น พันตำรวจโทจักรทิพย์ได้ขอร้องให้ทั้งหมดกลับบ้านทางตำรวจจะดำเนินคดีทางกฎหมายเพื่อให้รับโทษทัณฑ์ขั้นสูงสุดซึ่งจะเร่งรัดทำสำนวนส่งฟ้องให้ได้ภายในเจ็ดวันเพราะมีพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว นายสมศักดิ์กลัวถูกลงโทษประหารชีวิตจึงให้การรับสารภาพและนำชี้ที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพื่อหวังว่าศาลจะให้ความปราณีลดโทษให้แต่จากสำนวนของตำรวจนั้นนายสมศักดิ์ได้จำนนต่อพยานหลักฐานตั้งแต่แรกถึงแม้ไม่รับสารภาพก็สามารถดำเนินคดีได้ พลตำรวจตรีเสมอดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งให้ตำรวจสน.ชนะสงครามดูแลนายสมศักดิ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอาหารการกินเนื่องจากเกรงว่าจะถูกวางยาพิษหรือการคิดสั้นของนายสมศักดิ์ก่อนถูกนำตัวส่งฟ้องศาลได้ วันเสาร์ที่ห้ามีนาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานางซะเมียเก่าของนายสมศักดิ์ได้พาลูกชายวัยเจ็ดขวบมาเยี่ยมนายสมศักดิ์ที่โรงพัก นายสมศักดิ์ขออนุญาตตำรวจออกมาที่ห้องร้อยเวรขออุ้มลูกชายของตัวเองสักครั้งโดยมีสีหน้าปลงตกบอกกับนางซะว่าอาจไม่ได้พบหน้าลูกอีกขออุ้มลูกให้หายคิดถึง นายสมศักดิ์บอกนางซะว่าอยากเห็นหน้าแม่อยากให้แม่มาเยี่ยม นางซะบอกนายสมศักดิ์ว่าแม่ของนายสมศักดิ์โกรธที่ลูกชายยอมให้ตำรวจจับได้น่าจะอัตวิบากกรรมตนเองไปซะดีกว่าการถูกศาลตัดสินประหารชีวิตทำให้เสียชื่อเสียงวงตระกูลจึงประกาศตัดเป็นตัดตายไม่ยอมมาเยี่ยม หลังจากนางซะเยี่ยมเสร็จและพาลูกกลับไปแล้วทางตำรวจได้เพิ่มการดูแลอย่างใกล้ชิดและระมัดระวังเป็นพิเศษมากขึ้นเนื่องจากเกรงว่านายสมศักดิ์ได้รับแรงกดดันจากแม่บังเกิดเกล้าจะยิ่งส่งผลให้คิดสั้นได้มากขึ้นหากตำรวจเผลอ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกากลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงประมาณ สามสิบ คน ถือกระเช้าดอกไม้สดเข้าพบพันตำรวจโทจักรทิพย์กุลชรณอยุธยาสารวัตรใหญ่สน.ชนะสงครามและพันตำรวจโทเสริมพันธ์สิงห์ทองสารวัตรสอบสวนเพื่อเป็นการขอบคุณที่ตามจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้สำเร็จในเวลาเพียงไม่กี่วัน พันตำรวจโทเสริมพันธ์ได้บอกกับกลุ่มนักศึกษาว่าถึงแม้ผู้ต้องหาจะกลับคำให้การเปลี่ยนเป็นปฏิเสธในชั้นศาลตำรวจก็เชื่อมั่นว่าพยานหลักฐานของตำรวจแน่นหนาสามารถดำเนินคดีกับนายสมศักดิ์ได้อย่างแน่นอนซึ่งความผิดครั้งนี้อยู่ในขั้นประหารชีวิต คำตอบดังกล่าวสร้างความพอใจให้กับนักศึกษากลุ่มนี้มาก วันอาทิตย์ที่ หก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณ เก้านาฬิกา นายสมศักดิ์ได้ขออนุญาตพันตำรวจตรีชลพัฒน์ออกจากห้องขังมาโทรทางไกลหานางณะเมียคนปัจจุบันซึ่งอยู่ที่นครศรีธรรมราชโดยให้เหตุผลว่าคิดถึงลูกเมียมากจนนอนไม่หลับ พันตำรวจตรีชลพัฒน์จึงอนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษพร้อมกับต่อสายให้ด้วย ปรากฏว่านางณะยังนอนหลับอยู่คนในบ้านจึงรีบไปปลุกให้นายสมศักดิ์พูดจาสั่งเสียกับเมียและพูดกับพ่อตาแม่ยายฝากดูแลลูกของตนเองทั้งสองคนด้วย นางณะถามนายสมศักดิ์ว่าถูกตำรวจซ้อมบ้างหรือไม่ได้รับคำตอบว่าไม่พร้อมกับพูดชมตำรวจว่าปฏิบัติกับตนเป็นอย่างดี พันตำรวจตรีชลพัฒน์ได้บอกกับนางณะว่าไม่ต้องห่วงนายสมศักดิ์ทางตำรวจไม่ใช้วิธีซ้อมผู้ต้องหาแล้วหากต้องการมาเยี่ยมนายสมศักดิ์ให้โทรติดต่อตำรวจก่อนจะได้รู้ว่านายสมศักดิ์ถูกขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหรือที่เรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรีแน่จะได้ไม่ไปผิดเรือนจำ การโทรในครั้งนี้ใช้เวลาไป ยี่สิบเอ็ด นาทีคิดเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบสอง บาทซึ่งพันตำรวจตรีชลพัฒน์เป็นผู้ออกเงินค่าโทรศัพท์ให้ วันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจโทเสน่ห์สิทธิพันธ์ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปรามได้เดินทางมาสอบถามความเป็นอยู่ของนายสมศักดิ์ระหว่างถูกควบคุมตัวว่าเป็นอย่างไรบ้าง นายสมศักดิ์ตอบว่าได้รับความสะดวกเป็นอย่างดีขณะสอบปากคำไม่มีการข่มขู่หรือถูกทำร้ายแต่อย่างใดไม่ได้ถูกบังคับให้สารภาพ พลตำรวจโทเสน่ห์ได้กล่าวชมเชยการทำงานของตำรวจสน.ชนะสงครามที่ตามจับตัวคนร้ายได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน วันอังคารที่ แปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิการ้อยตำรวจเอกอนุชัยเล็กบำรุงสารวัตรสอบสวนสน.ชนะสงครามนำตัวนายสมศักดิ์ไปขออำนาจศาลฝากขังผู้ต้องหารายนี้ต่อไปอีกมีกำหนด สิบสอง วันเนื่องจากควบคุมผู้ต้องหาครบ เจ็ด วันตามกฎหมายกำหนดแล้ว แต่การสอบสวนของเจ้าพนักงานยังไม่เสร็จสิ้นต้องรอสอบปากคำพยานอีกสามปากและรอผลการพิสูจน์ของกลางจากกองพิสูจน์หลักฐาน โดยคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญสุจริตชนและเป็นการกระทำที่ทารุณโหดร้ายหากได้ประกันตัวอาจหลบหนีหรือไปข่มขู่พยานให้เกรงกลัวได้ ซึ่งศาลได้อนุญาตให้ฝากขังต่อได้ตามที่ตำรวจขอ จึงส่งตัวนายสมศักดิ์เข้าคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา พนักงานอัยการกองหนึ่งโดยนายบุญยรัตน์สุนนันท์เป็นโจทยื่นฟ้องนายสมศักดิ์หรืออำนาจหรือซีดฉั่วตระกูลหรืออับดุลลาเป็นจำเลยในความผิดฐานชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายฆ่าผู้อื่นอย่างทารุณโหดร้ายเพื่อสะดวกในการกระทำผิดและปกปิดความผิดให้พ้นจากคดีอาญากับพกพาอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต โจทก์บรรยายฟ้องระบุความผิดของจำเลยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลากลางวันจำเลยได้พกพาอาวุธมีดปลายแหลมเข้าไปในบ้านนางกระแสพิมลศาสตร์และลักเอาทรัพย์สินต่างๆเป็นพวกสร้อยแหวนกำไลนาคเป็นเงิน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท นอกจากนี้จำเลยยังได้ใช้กำลังกายชกต่อยประทุษร้ายและใช้อาวุธมีดปลายแหลมที่จำเลยพกมาเชือดคอนางสาวศิริลักษณ์พิมลศาสตร์และนางสาวรุ่งระวีพิมลศาสตร์จนบุคคลทั้งสองถึงแก่ความตายเพื่อความสะดวกในการลักทรัพย์และปกปิดการกระทำผิดให้พ้นจากการถูกจับกุม ในวันเกิดเหตุเจ้าพนักงานได้ยึดมีดปลายแหลมกับเส้นผมผ้าขนหนูเปื้อนเลือดปลอกหมอนเปื้อนเลือดในสถานที่เกิดเหตุเป็นของกลาง และนอกจากนั้นยังได้ยึดตั๋วจำนำกับสร้อยและแหวนจากโรงจำนำจนกระทั่งจับกุมตัวจำเลยได้ในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และในชั้นสอบสวนจำเลยให้การรับสารภาพทุกข้อหาเว้นแต่กรณีกระทำโดยทารุณโหดร้าย อันหนึ่งก่อนคดีนี้จำเลยเคยต้องคำพิพากษาของศาลทหารให้ลงโทษจำคุกหกเดือนฐานมียาเสพติดเฮโรอีนไว้ในครอบครองจำเลยมากระทำผิดในคดีนี้อีกจึงขอศาลได้โปรดเพิ่มโทษและลงโทษจำเลยด้วยท้ายฟ้องอัยการได้คัดค้านการประกันตัวด้วยซึ่งศาลได้รับฟ้องของโจทก์ไว้ วันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา นายมาโนชเพียรสนองรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา นายนิธิไขแสงนายเมตรีสุเทพากุลเป็นองค์คณะผู้พิพากษาได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านและอธิบายฟ้องให้ผู้ต้องหาฟังพร้อมทั้งสอบถามจำเลยว่าเข้าใจในคำฟ้องหรือไม่ จำเลยบอกว่าเข้าใจให้การรับสารภาพทุกข้อหาไม่ขอต่อสู้คดี ศาลจึงมีคำสั่งให้นัดสืบพยานโจทก์ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลา เก้านาฬิกา โดยทางศาลได้ให้เจ้าหน้าที่ติดตั้งเครื่องขยายเสียงเพื่อให้ความสะดวกต่อประชาชนที่สนใจคดีนี้ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ไปร่วมฟังการพิจารณาคดีนี้จำนวนมาก ศาลจะเร่งพิจารณาคดีและสืบพยานให้เสร็จสิ้นในวันเดียวหลังจากนั้นจะพักหนึ่งวันแล้วจะมีคำพิพากษาให้ได้ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบหก วันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลาประมาณ เก้านาฬิกา นายมาโนชเพียรสนอง นายนิธิไขแสง ขึ้นบัลลังก์พิจารณาคดีที่อัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายอำนาจ หรือสมศักดิ์ หรือซีด ฉั่วตระกูล หรืออับดุลลา เป็นจำเลย ในข้อกล่าวหาชิงทรัพย์ผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย และข้อหาฉกรรจ์อื่นอีกหลายข้อหา อัยการได้เบิกพยานโจทก์เข้าให้ปากคำต่อศาลในช่วงเช้า เจ็ด ปาก ในช่วงบ่าย หก ปาก รวมพยานทั้งสิ้น สิบสาม ปาก เสร็จการสืบพยานเมื่อเวลา สิบหก นาฬิกา วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา มีประชาชนประมาณ หนึ่งพัน คนเศษ พากันทยอยเดินทางมาที่ห้องพิจารณาคดีของศาลอาญา เนื่องจากเป็นวันอ่านคำพิพากษานายสมศักดิ์ ฉั่วตระกูล ที่ก่อคดีสังหารสามนักศึกษาสองพี่น้องที่บางลำพู ทำให้มีผู้สนใจอยากรู้ผลของคดีนี้กันเป็นจำนวนมาก เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวนายสมศักดิ์ในชุดเสื้อยืดคอกลมสีขาว กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน ที่ข้อเท้าตีตวนขนาดแปดหุน เดินมาที่ห้องพิจารณาคดี แล้วถูกนำเข้าไปนั่งอยู่ในคอกจำเลย โดยมีญาติของนายสมศักดิ์และญาติของผู้เสียชีวิต เข้าไปนั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีก่อนแล้ว เวลา สิบสี่นาฬิกา องค์คณะผู้พิพากษาได้ออกนั่งบัลลังก์แล้วอ่านคำพิพากษาให้จำเลยฟัง ซึ่งในคำพิพากษาดังกล่าว ศาลมีความเห็นว่า กรณีโจทก์ได้นำพยานสืบประกอบคำรับสารภาพของจำเลยมานั้น ศาลพิจารณาแล้ว ข้อเท็จจริงฟังได้ว่า จำเลยได้กระทำผิดจริงตามฟ้อง ฝ่ายโจทก์มีนางสมนเจริญมิน ป้าของผู้ตายกับเพื่อนชื่อนางสาวสาวคนบุตรคณิต เป็นผู้เห็นเหตุการณ์ตอนที่จำเลยหนีออกมาจากบ้านที่เกิดเหตุ และจำได้ว่าจำเลยเป็นบุคคลที่มีลักษณะช่วงคอยาวกว่าบุคคลธรรมดา และได้แจ้งรูปพรรณจำเลยให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ อย่างไรก็ตามจากลักษณะบาดแผล ไม่ปรากฏว่าจำเลยฆ่าผู้ตายในลักษณะที่มีการทารุณโหดร้าย ลักษณะเป็นแต่เพียงว่าจำเลยประสงค์จะให้ผู้ตายถึงแก่ความตายทันทีเท่านั้น หาใช่ถึงขนาดที่จะถือว่าเป็นการฆ่าโดยทารุณโหดร้ายไม่ ประเด็นสุดท้ายที่ศาลวินิจฉัยคือคำรับสารภาพของจำเลยเป็นประโยชน์ในการพิจารณาอันเป็นเหตุบรรเทาโทษตามมาตรา เจ็ดสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญาหรือไม่ พิเคราะห์แล้วเห็นว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นบริเวณใกล้ย่านการค้า มีประชาชนเดินผ่านไปมาจำนวนมาก ผู้ตายทั้งสองเป็นผู้หญิงใกล้สำเร็จการศึกษา ไม่มีอาวุธและกำลังที่จะต่อสู้ขัดขวางจำเลยได้ จำเลยกับฆ่าเสียทั้งสองคน โดยจุดประสงค์เพียงเพื่อทรัพย์ราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท และมีเจตนาเพื่อปกปิดการกระทำผิด พฤติการเป็นที่น่าสะพรึงกลัวแก่ประชาชนเป็นอย่างมาก ทั้งโจทก์มีประจักษ์พยานเห็นจำเลยหน้าบ้านเกิดเหตุ ในเวลาหลังจากจำเลยชิงทรัพย์และฆ่าผู้ตาย ประกอบกับมีพยานหลักฐานอื่นชัดแจ้ง จึงไม่มีเหตุอันควรที่จำเลยพึงได้รับความปราณี ศาลจึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องให้ลงโทษฐานฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาทรัพย์ที่ได้จากการชิงทรัพย์เพื่อปกปิดและหลีกเลี่ยงการจับกุมซึ่งเป็นบทหนักให้ประหารชีวิตจำเลย จำเลยยังมีความผิดฐานพกพาอาวุธมีดไปในเมืองให้ปรับหนึ่งร้อยบาทรวมเป็นโทษประหารชีวิตและปรับอีกหนึ่งร้อยบาท หลังการอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นนายสมศักดิ์มีสีหน้าซีดเผือดแต่พยายามทำสีหน้าให้เป็นปกติ ส่วนนางณเมียของนายสมศักดิ์ถึงกับปล่อยโฮโผล่เข้าไปกอดนายสมศักดิ์ผัวรักด้วยความตกใจ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวนายสมศักดิ์กลับเข้าคุมขังที่ใต้ถุนศาลก่อนจะนำตัวส่งเรือนจำกลางบางขวางตามกำหนดโทษต่อไปขอชสมศักดิ์ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลเพื่อขอลดโทษตายให้กับตนเองผลปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ได้พิจารณาตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นขอชสมศักดิ์จึงดิ้นรนอีกเฮือกยื่นฎีกาต่อศาลสุดท้ายแต่ศาลฎีกายังคงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นคือให้ประหารชีวิตเพื่อให้ตายตกไปตามกันนชสมศักดิ์หรืออำนาจหรือซีดฉั่วตระกูลหรืออับดุลลา ได้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษลดโทษตายให้กับตนตามสิทธิ์ โดยรอผลการพิจารณาหนังสือดังกล่าวอยู่ที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่งเรือนจำกลางบางขวาง ซึ่งผลสุดท้ายฎีกาฉบับดังกล่าวก็ได้ถูกกระทรวงมหาดไทยสั่งยก วันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำกลางบางขวางได้ทำการเบิกตัวนชสมศักดิ์หรืออำนาจหรือซีดฉั่วตระกูลหรืออับดุลลาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหมายเลขประจำตัว สี่ศูนย์หกทับสองหก คดีชิงทรัพย์และฆ่าคนตายออกมาจากหมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่งเพื่อมาดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆก่อนการประหารชีวิตที่ฝ่ายควบคุมกลาง เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนประวัติผู้ต้องขังเข้าพิมพ์มือของนชสมศักดิ์พร้อมกับร่วมตรวจสอบรอยสักและตำหนิแผลเป็นเพื่อยืนยันตัวบุคคลว่าเป็นคนเดียวกับในคำสั่งให้ประหารชีวิต จากนั้นได้ให้ทำพินัยกรรมและเขียนจดหมายสั่งเสียถึงญาติ หลังจากเขียนจดหมายเสร็จพี่เลี้ยงนำอาหารมื้อสุดท้ายและน้ำดื่มมาให้นชสมศักดิ์เสร็จจากอาหารมื้อสุดท้ายแล้วเวรผู้ใหญ่ได้เข้ามาอ่านคำสั่งยกหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าให้นชสมศักดิ์ฟังแล้วให้เซ็นทราบในคำสั่งนั้น เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงเปิดโอกาสให้นชสมศักดิ์ทำพิธีละหมาดตามหลักศาสนาอิสลามเมื่อเสร็จแล้วพี่เลี้ยงได้นำตัวนชสมศักดิ์เดินทางไปสู่แดนประหาร เมื่อถึงศาลาเย็นใจได้ให้นชสมศักดิ์นั่งที่เก้าอี้สีขาว พี่เลี้ยงนำผ้าดิบสีขาวมาผูกปิดตาแต่ไม่มีดอกไม้ธูปเทียนใส่มือให้เหมือนกับศาสนาพุทธ พี่เลี้ยงช่วยกันประคองตัวนชสมศักดิ์เดินเข้าสู่ห้องประหาร โดยนำไปผูกมัดตัวที่หลักประหารหลักที่หนึ่งจนแน่น แล้วทำการตั้งเป้าตาวัวให้ตรงกับที่ตั้งของหัวใจ พลเล็งปืนเข้าทำหน้าที่จัดศูนย์ปืนให้ตรงกับจุดศูนย์กลางของเป้าตาวัวแล้วยึดปืนประหารให้ติดแน่นอยู่กับแท่น นายทินโยจันโอทานเพชฌฆาตมือหนึ่งของเรือนจำกลางบางขวางเข้าทำการตรวจสอบศูนย์ปืนอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าตรงเป้าดีแล้วจึงแจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ ธงแดงได้ถูกสะบัดลง เสียงปืนดังขึ้นติดกันจำนวนหลายนัดไม่ทราบจำนวนกระสุนที่ใช้ประหารในครั้งนี้ ทำการประหารเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที หลังเสียงปืนสงบลงนานประมาณสามนาทีพี่เลี้ยงและแพทย์ได้เข้าไปตรวจดูที่หลักประหารพบว่านชสมศักดิ์ได้เสียชีวิตไปแล้วหัวหน้าชุดประหารจึงสั่งให้นำร่างนชสมศักดิ์ลงจากหลักจับให้นอนคว่ำหน้าไว้ที่หน้าหลักประหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนประวัติผู้ต้องขังเข้าทำการพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้งเป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้ ทางเรือนจำได้เก็บศพไว้ในห้องประหารหนึ่งคืนรุ่งเช้าวันใหม่นักโทษผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานได้ไปทำการตัดตัวที่ขาของร่างนชสมศักดิ์ออก แล้วอาบน้ำชำระคราบเลือดออกให้จนหมดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่บรรจุลงโลงศพส่งออกทางประตูผีติดกับโกดังเก็บศพวัดบางแพรกใต้ เพื่อมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามต่อไปนชสมศักดิ์หรืออำนาจหรือซีดฉั่วตระกูลหรืออับดุลลานับเป็นนักโทษที่ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าโดยเพชฌฆาตของเรือนจำกลางบางขวางรายที่สองร้อยห้าสิบสองครับ